You know your body.
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่อชาครับ
นีมค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบค่ะ
ส่วนสูงน้ำหนักครับ
ร้อยแปดสิบสองครับ
ร้อยห้าสิบหกค่ะ น้ำหนักสี่สิบค่ะ
ทั้งสองคนเป็นแฟนกันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่
ชาชอบอะไรในตัวนีม
ชอบตรงที่ว่าเขาแบบว่าเป็นคนแบบตรงๆหน้าคมอะไรเงี้ยครับ
นีมชอบอะไรครับในตัวชา
อืม ชอบเป็นคนน่ารักเงียบๆ ไม่ค่อยพูด
คบกันมานานยังครับ
สามเดือนสี่เดือน
สมมุติว่าเราจะเลือกสถานที่ที่จะไปเดทกัน ชาอยากเลือกอะไรให้นีม
ไปสวนสนุกมั้งครับ
และนีมล่ะครับ
ดูหนังค่ะ
สมมุติว่าเป็นวันครบรอบที่เราคบกันสิ่งที่ชาอยากจะมอบให้นีมคืออะไรครับ
ก็คงเป็นของขวัญทั่วไปอะครับ
ง่ายๆสบายๆสไตล์เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
และนีมล่ะครับ
เสื้อผ้า
เพราะว่า
ชอบซื้อเสื้อผ้าให้แฟน
สิ่งหนึ่งที่ชาอยากจะบอกกับนีมโดยหนึ่งข้อเลยหนึ่งข้อที่อยากจะบอกเลยคืออะไรครับ
อืมรักมากๆนะ
และสิ่งที่นีมอยากจะบอกกับชาล่ะครับ
รักมากเหมือนกันค่ะ
君の虜になってし
ตรงนี้ไม่มีนีมอยู่ผู้หญิงที่ชาชอบเป็นสเปคแบบไหนไม่มีนีมอยู่นะเรามองไม่เห็นนีมแล้วตอนนี้นีมไม่อยู่
ครับก็คงเป็นแบบว่าตัวเล็กๆครับแล้วก็ผิวแบบว่าแทนๆอะแบบฝรั่งเขาชอบกันนะครับ
ตรงเป๊ะเอ่อนีมชอบล่ะสเปคผู้ชายถ้าสมมุติชาไม่อยู่ตรงนี้เลยนะไม่ตอบแบบไม่ต้องเกรงใจ
ชอบผู้ชายตัวสูง สูงกว่า แล้วก็จมูกโด่ง
คือมึงอวยกันแหละ
เฮ้ยโอ้
เออมึงอวยกันแหละ
ย
Baby, I need you bad. I do. You know your body needs me.
TAIYANG CUPID.